สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เห็นอยู่ตัวนี้นะคะ เป็นส้มกิมจอนะคะ ส้มมงคลที่สามารถกินได้ทั้งเปลือกนะคะ ส้มกิมจอทุกคน ตัวนี้นะคะ เป็นไม้มงคลที่สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แนนปลูกส้มมีอยู่2ชนิดนะคะ ก็คือ ส้มกิมจอนะคะ แล้วก็ส้มจี๊ดนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคล อันนี้เริ่มจะสุกแล้วลูกจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ทุกคน น้องสวยมากนะคะ บริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เลมอนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ส้ม จี๊ดนะคะ โอ้โห ต้นนี้ดอกออกสวยมากๆเลยนะคะ ออกดอกนะคะ แล้วก็ติดลูกทั้งปีนะสำหรับส้มนะคะ สำหรับใครนะคะที่ปลูกส้มนะคะ แนนแนะนำเลยว่าให้ปลูกกลางแจ้งนะ อันนี้ น้องเพิ่งสลัดดอกไปนะ ตอนนี้กำลังติดลูกขนาดเล็กเยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือต้นส้มนะคะ ปลูกแบบนี้เลยทุกคนแล้วสวยมากๆนะคะ ส้มในกระถาง10 นิ้วค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือมะนาวแป้นพวงนะคะ เวลาเขาออกลูกเขาจะติดลูกดกมากนะคะ ทรงพุ่มสวยมากนะคะ ออกลูกเป็นพวงเลยนะคะ ตอนนี้แนนหอมกลิ่นส้มมากนะ ดอกส้มหอมมากนะคะ ดูนะคะ มะนาวนะ อันนี้เป็นมะนาวแป้นนะคะ มะนาวแป้นพวงทุกคน สวยมากนะคะ มะนาวต้นโตไซส์ใหญ่นะคะ ปลูกลงในกระถางขนาดใหญ่นะคะ น้องสวยมากดูนะคะ เวลาออกลูก ออกลูกดกมากนะ ออกลูกเป็นพวงแบบนี้ค่ะ อย่างงามนะคะ ถ้าได้ไป1ต้นนะคะ ถามว่าปลูกในกระถางได้กินไหมนะคะ แนะนำเลยว่าปลูกในกระถาง 17 นิ้วขึ้นไปได้กินแน่นอนนะคะ น้องติดลูกดกนะคะ เป็นมะนาวที่ลูกดกมากๆเลยนะ ตรงไหนก็มีแต่ดอกนะคะ ตรงไหนก็มีแต่ลูกนะคะ นี่ อย่างสวยเลย อันนี้แนนปลูกลงในกระถางนะคะ ปลูกลงในกระถาง อู้ มาดูตัวนี้ดกมาก ต้นนี้ โอ้โห ดูมะนาวของเราแตกแล้วแนนเอาออกนะคะ เดี๋ยวเขา นี่ มะนาวเขาโดนฝนนะคะ เขาก็เลยแตก น้องดกมากนะคะ ดูข้างล่างนะคะ ดกมากๆเลย ต้นนี้ดกมากค่ะทุกคน โอเคเนาะ บริเวณนี้ที่แนนตั้งวางนะ เป็นบริเวณที่อยู่กลางแจ้งนะ ดังนั้นใครที่จะปลูกผัก ที่หรือว่าปลูกพืชนะคะ ที่เป็นผลให้วางกลางแจ้งนะคะ น้องจะสวยนะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือ ฝรั่งของแนนนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งแดงสยามค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้คือ พุทรานะคะ พุทราแนนลงตะกร้าเข่งไว้ทุกคน พุทราแนนลงตะกร้าเข่งไว้นะคะ น้องก็ออกลูก ตลอดนะคะ ออกดอกออกลูกตลอดทั้งปีเลยนี่คือดอกของน้องนะคะ เวลาที่กิ่งของเขาที่เราเก็บผลออกไปแล้ว เราจะทำการตัดแต่งกิ่งใหม่เขาจะออกลูกอย่างเงี้ยค่ะ ต้นไม่สูงนะ เพราะว่าแนนจะไม่ให้เขาต้นสูงค่ะ แล้วก็จะพยายามตัดแต่งกิ่งให้เขาออกตลอดนะคะ นี่ออกลูกตลอดเลยนะ สามารถเก็บได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือฝรั่งที่อยู่ในตะกร้าเข่งนะคะ